สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก keyword นะคะ ใครอยากได้ keyword อั่งเปาฟรีดูคลิปนี้ให้จบนะ keyword ที่จะมาแจกในวันนี้ได้มาจากแอปนี้นะคะไทยเดลี่ ไทยเดลี่ใครยังไม่มีสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะไทยเดลี่เป็นแอปอ่านข่าวที่สะสมคะแนนแลกของรางวัลเข้า True Money Wallet ได้ ตอนนี้หลายคนแลกไปแล้วก็รอรับของรางวัล แต่ว่าเท่าที่สอบถามแอดมินมาเขาว่าเขากำลังดำเนินการให้ยังไงก็อดทนรอนิดนึงนะคะสำหรับคนที่แลกไปแล้ว ส่วนการแจก keyword ของเราในวันนี้ให้เรามาตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่าโค้ดอั่งเปา นี่ตรงนี้นะ ก่อนที่จะไปถึงโค้ดอั่งเปาให้เรามาดูการแลกตรงนี้ก่อน นี่ตรงที่เขียนว่าการแลกเงิน คนที่ดาวน์โหลดแอปครั้งแรกก็สามารถกดถอนเงินออกได้เลยนะคะ อยู่ที่ 1 บาท แล้วก็ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาท 50 บาท สูงสุดก็คือ 1,000 อันนี้คือการแลกของรางวัลนะ บอกวิธีการแลกไปก็หลายรอบแล้ว ขออนุญาตไม่บอกละกันนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้จะมาแจกโค้ดอั่งเปาของไทยเดลี่ก็คือตรงนี้ การแจกโค้ดอั่งเปาจะเป็นการแจกแบบสุ่มนะคะจำนวนเงินที่จะได้ก็จะมี 1 ถึง 150 บาท ถ้ามาช้ามาไม่ทัน เพราะว่าจะมีคนได้รับแค่ 100 คน มาช้าก็จะได้รับเหรียญแทนอยู่ที่ 200 นะ ส่วนโค้ดที่จะมาแจกในวันนี้ก็คือ OMGZ นี่นะ OMGZ เสร็จแล้วกดที่คำว่าแลกรับ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท หลังจากนั้นกดที่คำว่าถอนตอนนี้ ยืนยันสำหรับคนที่จะแลกครั้งแรกเดี๋ยวเขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ก่อนนะขออนุญาตยืนยัน การแลกรับสำเร็จ ประวัติเขาแจ้งไว้ว่า 1-3 วัน แต่เอาจริงๆอะรอไม่นานนะคะ นี่อันนี้สถานะคือกำลังตรวจสอบ รอไม่นานเงินก็เข้า นี่ประมาณนี้สำหรับการใส่โค้ดอั่งเปา ส่วนเมนูอื่นๆของเขาอย่างที่บอกว่าแอปเนี่ยเขาเป็นแอปอ่านข่าว เราสามารถกดอ่านข่าวแล้วก็สะสมคะแนนได้ แต่ถ้าเราไม่อยากอ่านข่าวเราก็สามารถมากดดูวิดีโอพวกนี้ นี่อันนี้ก็ได้เหมือนกันคลิปเด่นก็ได้เหมือนกัน ภารกิจรายวันของเขาก็มีคะแนนให้เราทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินประจำวัน นี่ล็อกอินก็ได้ หรือแม้แต่ภารกิจด้านล่างตรงนี้ อันนี้ก็ลองดูนะคะสำหรับคนที่อยากจะทำโกดไทยเดลี่ขออภัยไทยเดลี่อย่างที่บอกนะคะว่า มันตอนนี้มันมีปัญหาการถอนนะแต่ว่าหลายคนก็น่าจะได้รับกันไปแล้วใน wallet ของเรามียอดเข้ามาแล้วนะคะ อยู่ที่ 5 บาท นี่เติมยอดสำเร็จนี่นะคะ ได้รับแล้ว5 บาท ประมาณนี้ อันนี้คือการรับโค้ดอั่งเปากดรับโค้ดอั่งเปาเสร็จ เงินเข้าทันที ใครยังไม่มีใครอยากได้ก็ดูคลิปให้จบจะได้เข้าใจ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจกโค้ดอั่งเปา ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปตั้งแต่แรกจนจบ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ